นั่นมารู้ดู อันนี้จริง นี่ไปไหนไม่จับไปประกาศเก้า ประกาศเก้าเจ็ดไหวปนไปตีหม้อสักเดียวตีหม้อแม่เดียวจับ เอาไหน ใช่เล่นปนแล้วเพื่อนต้นน่ะอย่ามึงอีตีมันล่ะ กูตีหม้อดูนั่นแหละมันน่ะเจอหม้อแล้ว ให้บ้านนุ่งก้าวกูจริง เราไปตีหม้อด้านนอกดู อัน พระไม่เหลืองตีหม้อมึงอันนั้นไม่ทำจริงมันต้องรู้จักเก็บตังค์ป่าลูกไปเที่ยวโลตัสไม่ไปในห้างงั้นกูกวางไม่โตไปรู้ป่าจ้ายเลยก้องของกูไม่กุน พอก้าวไปตึ้งได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังตุกตี
ที่วันนี้คุณโปรดทราบ ที่วันนี้คุณท่านโปรดทราบ ที่ติดตามมานะคะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเรามีสำหรับเราจะมาพิเศษนะคะไม่ติดต่อได้เลยนะคะในข้อท้าค่ะ
รวยไร กวางไม่ใจโต ไปตีหม้อนู่นร้อยว่าเลย พอเดินออกจากห้องเจ็ดตรงนั้นนะพอตีหม้อเจ็ดเดินออกจากห้องแจ้งโอเปอเรเตอร์ประกาศทันที
ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบ ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบท่านตีตีหม้อครบ สามพัน บาทกรุณารับเอทที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ไว้แล้วกูได้เมตไม่อยู่แล้ว มันเล่นปน ไปประกาศเก้าตานี่ตัวตัดวิทยุก้อนไปแลกก้อนโลดได้ กีตาร์นี่วันนี้ อันนี้จริง แหวปนไปประกาศโอ้ดูดูดู ไอ้ร้อย สถานีวิทยุจาปนสถานวัดนาปลือโอ้บินบินบินเจ้ารุ่งรุ่งเนว่าวิทยุ ลงไอ้ไต โอ้ดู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  ตีทำการผู้ใหญ่การ อันเด็กไรจะวิ่งอยู่ลูก
ผมหนูผู้ใหญ่การ
ลูกผู้ใหญ่
เออ
มานี่ก่อนลงมามา มาที่พอลุงก่อนมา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  โอ้โห นี่นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน หวัดดีลูก
ผู้ใหญ่มามามาดีครับ
ลูกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่การพอเราเนี่ย
อ่า ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเมียน้อย
อ่า ลูกแม่น้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายแล้วกูว่า นี่มาใจนี่
มามามาเนี่ยมาเนี่ยนั่ง
มาเลยนั่ง
เจอแล้ว
มากี่คน
มามาจนเดียวน้อง
อ่า มารถเลย
จีจีเดินเดินมาเอาเครื่อง
นี่เดินมาเพื่อรถเครื่อง
เดี๋ยวกูรุ่นมาได้
อ๋อ ก็บอกว่ารุ่นเนี่ยปักเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
จีจีแล้ว
กินกับไร
จีจีน้ำแม่
อ่า ไม่ว่าแกงไร
แกงจุง
แกงไรก็
แกงจุง
ให้ไรจุง
แกงจุงอะไรดอกคอ
อ๋อ
อะไรเกลือ แกงแกงจุงอะไรเกลือ
ฮัน
เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จับ
เออแกงเด็กนี่เว้ย เรียนแกงลูกนะ
จับ
เรียนโรงเรียนเนาะ
โดนโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง โยจันน้อย
เดินจันได้ตุ้น
ไอ้ใจไม่โยจันบุญนะ
กวนรัว
อ๋อ
เรียนกับก้อย
ที่เรียนกับพ่อดออึง
อึงน้อย
อึงดีเรียนกันเป็นพ่อดอน
ไอ้เรื่องก็
จันจันจันพ่อดอ
พ่อ
เด้อ พ่อพ่อดอนี่ดม
นั่น
เจอนะ
อ๋อ
เรียนไอ้แกงลูกโตขึ้นหน่อย